กาเขายังอยู่ในครัวถ้าเกิดว่าเราไปกินตอนนี้เขาจะด่าจะว่าเราได้เขายังไม่ชอบขี้หน้าเราอยู่เอาอย่างนี้ในระหว่างรอที่เขากินข้าวกันเนี่ยเรามาคุยกันดีกว่าว่าภายในบ้านหลังใหญ่เนี่ยไอ้หนูรักใครลูกเร็ว
เออ
เดี๋ยวพ่อมาพ่อไปเอาตังค์ก่อนแป๊บนึง
เอา
เออรอแป๊บนึงสิ
เอ ว
อะไร
โอ้ย
อ่ะเนี่ยพอมึงรับหมดมึงก็เป็นอย่างเงี้ย เร่งกูจะพืชเลยรอแป๊บนึง ขอบคุณครับพี่
ไม่ใช่ใบ มึงไม่ใบ
นั่นเขาขอบคุณงี้มันได้เยอะว่ะ <laughs> ขอบคุณครับภายในบ้านหลังใหญ่เนี่ยเรารักใครมากที่สุดลูก
เออไอ
เออรักใคร
มาไออู
ฮะ
อาอู
ปู
อู
ปู
อู
ทำไมเราอู่จะเอาปู่ไปซ่อมไง
ไอ อู
ปู
เอ
เขารักกู
ทำไมอะปู่เป็นไงลูก
อาอู
รักปู่
อูไอไอ
โอ้ยปู่ใจดี
อาอ
โอ้ยูเทิดทูนไว้เหนือหัวเลย
อา
อ่ะและคนที่สองน่ะรักใครชายเล็กรักไหม
เฮ
เออ
อา
โอ้ยชายเล็กรัก
เฮ เฮอี
เอ้ยเล็กใจดี
อาอาอาเอ
ปู่ โอ้ยรักเล็กมากเลย
โอ โอไอ อา
เนี่ยแล้วคุณหญิงจุลการล่ะคุณหญิงย่า
อา อืมอา
อ่ะทำไมไม่รักคุณหญิงย่าล่ะลูก
อา
มันเป็นยังไงเล่า
อา อา
เวลาจะกินข้าว
อา
เออทำไมอ่ะ
ไม่รู้อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้มาโอ้ยโอ้ย
ไอ้หนู คุณหญิงย่าใจร้ายแท้ๆ
เอ้ยโอ้ย
ไอ้
กินกาแฟนั่นแหละ
มันด่าชัดมันก็รู้อยู่
เดี๋ยวก็ต้องแก้ให้มันไม่อยากสิ
เวลามันจะกินข้าวคุณหญิงก็ชอบมาด่ารู้แล้วลูกน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกยังไงเขาก็เป็นคุณหญิงย่าเมียของเจ้าคุณปู่
อา อู
และชายใหญ่นะเป็นไง
อา
เออชายใหญ่อะ
เอ
เป็นไงเป็นไง โอ้
เอเอ
พ่อลูกพ่อ
เอ
พ่อ
เอ
กูพ่อมึงนะเนี่ย
ไอไอ
ทำให้ดูเธอไม่ดู
อ๋อแบบใหญ่
ไอ
อ๋อ
เอ
ครับ
เอ เอ
กูกลัวจริงนะเนี่ย
เปล่าครับคุณชายใหญ่
เอเอเอ
อันนี้มันคุยกับมึงหรือมันด่ามึง
มีอวยมีเอยด้วย
ไอโอ
ไม่ชอบเลย
อา
เนี่ย
ไอ เอ
ชอบแกล้ง
เอเอ
อ๋อมันแอค
อื
เออเนี่ย
โอ
ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้เราอย่าไปเข้าใกล้เขาเราอยู่กับเราแบบนี้แหละแล้วหญิงน้อยล่ะหญิงน้อยรักไหม
โอ้ย
เออหญิงน้อยอ่ะสวยได้ยิ่งโตยิ่งสวยด้วย
โอ้ย
มันชอบหญิงน้อย
ชอบเขินเขินเขินใหญ่แล้วเขินใหญ่แล้วอะไรไม่เอา
หญิงน้อย หญิงน้อย พาพ่อไปหาหมอที
เฮ้ยไม่ได้เป็นเยอะ
จมูกหักไปแล้วมั้งเนี่ย
ไม่หัก
จะมาอายอะไรขนาดนี้แล้ว
ไอ โอย
ไปรักหญิงน้อย
ไอโอย
จะไปแต่งงานกับหญิงน้อยด้วย
ไอ
โอ้ยมันไม่ได้หรอกใบเราเป็นทาสเขาเขาเป็นดอกฟ้าเราแค่หมาวัด
อืม
รักชอบก็เก็บไว้ในใจแต่อย่าไปแสดงออกนะลูกถ้าเกิดเขาไม่รับรักเราขึ้นมาเนี่ยเราจะมาเสียใจภายหลังนะลูกนะ
เออ เออ โอ
นะ
อา
ไป
เอ็มอ่อน
อยากอะไรนะ
ไออ่อน
อยากเป็นอาหาร
เอ้ย
โอ้ยมันจะเป็นได้ยังไงแล้วเราคนใบ้
ไอเอ้ย
เอ้ยไอ้จ้าไอ้คนใบ้เนี่ยมันเป็นอาหารได้ปะวะ
อะ เอาก็ถ้าเกิดรับคำสั่งได้ก็เป็นได้เว้ย
หูได้ยินรู้เรื่อง
เออ
อยากเป็นอาหาร
เอ้ย
หูฟังชัดนะ
เอ้ย
เอ้ยงั้นเอาอย่างนี้
เอ้ ย
มันต้องลองซ้อมดูก่อน
เอ้ยเอ้ยโอ้
ใครอยากเป็นอาหารเดี๋ยวพวกเราเป็นคนฝึกเดี๋ยวหนูเป็นนายพลเลยลูก
เอ้ย
คอยฝึกพ่อ
เอ้ย
โอ้ตายมันติดพ่อมันนะแกพ่อมันเป็นอาหารมันก็อยากเป็นเหมือนพ่อมัน
เอ้ย โอ้เอ้ย เอ้ย
เอาไปหาไม้หาไม้มา
เอ้ยเอ้ย
อยากรู้จังคิดยังไงเล่นเรื่องเนี้ย
เอ้ย
ปวดหัวชิบหายเลย เอามาลูก
เออ
เออ
โอ้อา
ไอ้เดี๋ยวหนูเป็นนายพล
ว่า
ฮะ
ว่า
มาช่วยแปลหน่อยดิ
อะ
ไอ้โอ้ย หลานหลาน
เออเป็นทหาร
นะ หลานหลานนะ
เป็นทหารกัน
ไอ้ไอ้
เออแล้วกูฟังไม่รู้เรื่องว่าทำไงดี
เอ
เป็นทหาร
เอา
เออ
อ
อะไรจะเป็นครูฝึกใช่ไหม
อูเอ
เป็นครูฝึกแล้วเดี๋ยวแล้วลุงสองคนเนี่ยเป็นทหาร
ไอ้